สำนักงานที่ดินโนนไทยอีกครั้งนะครับ มาแสดงความยินดีกับลูกค้าผู้ซื้อและลูกค้าผู้ขายนะครับ วันนี้เรามีโอนกรรมสิทธิ์นะครับ ที่ดิน1แปลงครับ เป็นที่ดิน ในหมู่บ้านนะครับ ก็ ขอแสดงความยินดีกับลูกค้าผู้ซื้อด้วยนะครับ แล้วก็ขอบพระคุณลูกค้าผู้ขายนะครับ ที่ให้ NW Real Estate คุณแหม่ม ดูแลนะครับในการซื้อการขายและการดูแลในการโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินนะครับ แปลงนี้นะครับผมวันนี้นะครับที่สำนักงานที่ดินจังหวัดนครราชสีมาสาขาโนนไทยก็ คนไม่เยอะนะครับ วันนี้ อากาศดีมากเลยนะครับ วันนี้ฝนตกนิดนึงนะครับที่ ตัวอำเภอโนนไทยครับทำให้อากาศเย็นขึ้นนะครับ เนื่องจากว่าเมื่อวานเนี่ยอุณหภูมิร้อนมากนะครับผม วันนี้นะครับช่วงเช้า6โมงนะครับ ก็ฝนตกหนักเลยนะครับผม ก็บรรยากาศชุ่มฉ่ำที่โนนไทยนะครับทำให้ นึกถึง อากาศหนาวอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็มีการโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินนะครับ1แปลงนะครับเนื้อที่ 89 ตารางวานะครับ เป็นแปลงเล็กในหมู่บ้านนะครับ ก็ลูกค้านะครับ ก็ ซื้อไว้นะครับจะปลูกบ้านนะครับพักอาศัยนะครับ หากลูกค้าท่านใดนะครับ ต้องการที่ดินนะครับ แปลง ราคาถูกในจังหวัดนครราชสีมาก็โทรหาเราได้ที่เบอร์ 0638412188 นะครับ หรือแอดไลน์ ID 0638412188 นะครับ แล้วก็รับชมคลิปต่างๆได้นะครับ ที่ช่องนี้นะครับ NW Real Estate 78 นะครับผม ตอนนี้คุณแหม่มก็กำลัง รอทำธุรกรรมให้ลูกค้าอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ลูกค้าของเรานะครับ ก็โอนกรรมสิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือแค่รอทางเจ้าหน้าที่นะครับ เตรียมโฉนดให้นะครับผม ก็ขอบพระคุณนะครับ ลูกค้าผู้ซื้อและลูกค้าผู้ขายนะครับ ที่ให้เราดูแลนะครับ ให้ NW Real Estate ดูแลนะครับ ตั้งแต่การดูที่ดินนะครับฝากขายที่ดินนะครับ
ขอเชิญหมายเลข
จนถึงทำธุรกรรมการโอนในครั้งนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับ
4006
วันนี้ครับก็บรรยากาศที่ดินนะครับ
ที่ช่องบริการ
จังหวัดนครราชสีมานะครับ
4ค่ะ
ก็ คน น้อยนิดนึงครับ ตอนนี้ที่ หน้าตัว สำนักงานที่ดินนะครับ ก็บรรยากาศนะครับ เย็นเย็นสดชื่นอย่างนี้เลยนะครับผม บรรยากาศดีมากนะครับผมก็วันนี้นะครับก็ คนทำธุรกรรมนะครับ ก็ เยอะเป็นพอสมควรนะครับสำหรับการทำธุรกรรมในการโอนที่ดินครั้งนี้นะครับที่สำนักงานที่ดินนะครับจังหวัดนครราชสีมาสาขาโนนไทยนะครับก็ มีคนรอ ทำธุรกรรมเยอะหน่อยหนึ่งครับวันนี้ก็ ขอแสดงความยินดีกับลูกค้าผู้ซื้อและลูกค้าผู้ขายด้วยนะครับที่ให้เราดูแลในการโอนกรรมสิทธิ์ในการซื้อขายที่ดินในครั้งนี้นะครับหากลูกค้าท่านใดนะครับต้องการฝากขายที่ดินนะครับ ก็สามารถติดต่อ หรือแอดไลน์ ID ของเรามาได้นะครับที่เบอร์ 0638412188 นะครับแล้วก็ ID Line นะครับ 0638412188 นะครับ เรายินดีนะครับพูดคุยด้านอสังหาทุกชนิดเลยนะครับผมแล้วก็ฝากเพจด้วยของเราด้วยนะครับที่เพจขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดนะครับ เป็น Facebook Fanpage นะครับของเรานะครับก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ วันนี้นะครับถ้ามีช่วงเวลา ที่เหลือนะครับเรา จะพาลูกค้าทุกท่านนะครับไปชมแปลงที่ดินต่างๆนะครับในตัวจังหวัดนครราชสีมานะครับผม ก็อาจจะ ได้มีโอกาสนะครับออกไป ถ่ายทำนะครับ VO ในแปลงที่ดินต่างๆให้ลูกค้าได้ เห็นในสภาพนะครับณช่วงเวลาที่แท้จริงนะครับ อีกครั้งหนึ่งครับเดี๋ยวดูเวลาก่อนนะครับผม
บัตรคิวสีส้มลำดับที่22ค่ะ บัตรคิวสีส้มลำดับที่23ค่ะ
สำหรับวันนี้ครับก็มีการทำธุรกรรมนะครับในที่ดินนะครับของ NW Real Estate 78 นะครับทั้งหมด2แปลงนะครับแปลงนี้ก็ทำการโอนกรรมสิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ลูกค้าได้ที่ดินได้โฉนดเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณลูกค้านะครับที่ รับชมเรานะครับติดตามข้อมูลเรามาตลอดนะครับสำหรับวันนี้ผมและคุณแหม่มต้องขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ